Welcome to English Room P4. What time is it? By Teacher I. สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ เจอกันกับ Teacher I ผ่านคลิปวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องของ Time What time is it นะคะ วันนี้เรามาดูหลักและวิธีการถาม Time สามารถถามเวลาโดยถามว่า What time is it? การตอบคำถามจะมี 2 แบบคือ 1. การบอกเวลาแบบไม่มีนาที เราสามารถบอกโดยใช้โครงสร้างดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ It is dot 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 o'clock แปลว่าตอนนี้เป็นเวลานะคะ โดยเราสามารถบอกจำนวนได้เลยนะคะ อย่างเช่น It is 10 o'clock ตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวเลข 1 ถึง 12 เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนและบอกจำนวนเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10 11 11 12 12 นะคะ อันนี้เราสามารถนำไปใช้ตอบคำถามในเรื่องของ What time is it? การบอกเวลาโดยไม่มีนาทีนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ นาฬิกามีเลข 1 ถึง 12 ถ้าสมมติว่าเราต้องการถามเพื่อนว่า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ เราต้องใช้ประโยคว่า What time is it? เราบอกเพื่อนไปเลยค่ะว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ ถ้าเราจะบอกว่าตอนนี้เวลา 9 นาฬิกา ก็ต้องเป็น It is 9 o'clock นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ โดยนับเลขเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับ teacher ค่ะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 นะคะ นั่นก็คือจำนวน 1 ถึง 12 นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปดูการแบ่งช่วงของเวลานะคะ การแบ่งกลางวันกับกลางคืนนะคะ โดยเราสามารถเติม AM และ PM ต่อท้ายได้เลยนะคะ AM เริ่มใช้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงก่อนเที่ยงวันนะคะ ส่วน PM เริ่มใช้ตั้งแต่หลังเที่ยงวันถึงก่อนเที่ยงคืนนะคะ นักเรียน For example ดังตัวอย่างรูปนาฬิกาด้านล่าง 2 เรือนนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 1 AM It is 8 a.m. ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ เพราะว่า AM เริ่มใช้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนก่อนเที่ยงวัน ส่วน for example ตัวอย่างถัดมานะคะ PM It is 8 PM ในส่วนนี้นะคะก็คือเป็นเวลา 2 ทุ่ม เพราะว่า PM เริ่มใช้ตั้งแต่หลังเที่ยงวันถึงก่อนเที่ยงคืนนะคะ นักเรียนดูความแตกต่าง AM ชี้เลข 8 เหมือนกัน แต่ว่าอะไรคะ เป็นเวลา 8 โมงเช้า ส่วน PM ด้านล่างเป็นเวลา 2 ทุ่ม เพราะว่า AM เริ่มใช้หลังเที่ยงคืน PM เริ่มใช้หลังเที่ยงวันนั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้ ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคนะคะ นักเรียนค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ หลักและวิธีการถาม What time is it? ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ วิธีการตอบก็คือ It is 4 o'clock ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้วนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ One more time เราถามขึ้นต้นด้วยคำว่า what ตามด้วยคำว่า time แปลว่าเวลา ตามด้วย is it What time is it? เราตอบว่า It is 4 o'clock เพราะว่าเข็มสั้นชี้เลข 4 เข็มยาวชี้เลข 12 นั่นเองนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงนะคะ One more time What time is it? It is 4 o'clock ถ้าสมมุติว่าเข็มสั้นชี้เลข 3 เข็มยาวชี้เลข 12 เป็นเวลาเท่าไหร่คะเป็นเวลา 3 o'clock เราก็ตอบว่า It is 3 o'clock นั่นเองนะคะ โอเค exercise แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดรายวิชาภาษาอังกฤษ หรืออาจจะเป็นกระดาษก็ได้นะคะนักเรียน โอเคค่ะ ให้นักเรียนเขียนเวลาเป็นภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะ โดยให้นักเรียนสังเกตเข็มสั้นนะคะ เข็มสั้นชี้เลขอะไรเอ่ย เข็มยาวชี้เลข 12 ใช่ไหมคะ For example อย่างเช่นข้อที่ 1 เข็มสั้นชี้เลข 5 ต้องเป็นอะไรคะ 5 ตอบว่า It is 5 o'clock นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูการนับจำนวนตรงที่คุณครูได้นำเสนอไปช่วงแรกนะคะ การนับเลขเป็นภาษาอังกฤษ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 2 เข็มสั้นชี้เลขอะไรเอ่ย เลข 7 นะคะ 7 ภาษาอังกฤษคือคำว่า seven เพราะฉะนั้นแล้วข้อ12จะเอ้ยข้อที่ 2 จะตอบว่าอะไรคะ Is it เก่งมากค่ะ 7 o'clock นะคะทำใส่สมุดหรือกระดาษก็ได้ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ วงกลม AM หรือ PM ให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ ช่วงเวลา For example อย่างเช่นข้อที่ 1 ใช่ไหมคะนักเรียน ตอนเช้าใช่ไหมเอ่ย เพราะว่ามีพระอาทิตย์เราตื่นนอนในตอนเช้า 6:30 ต้องเป็นอะไรคะ AM หรือ PM AM นะคะ เพราะว่า AM ใช้ในช่วงเช้านั่นเอง ต่อไป number two เที่ยงครึ่งใช่ไหมคะ 12:30 เราต้องใช้ PM หรือ AM คะ นักเรียนไปทบทวนความรู้นะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพตามนี้แล้วก็วงกลมการใช้ AM กับ PM ให้ถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูการแบ่งช่วงเวลาที่คุณครูได้นำเสนอให้นักเรียนได้รับทราบในช่วงแรกนะคะ ใครที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องป.4 ของเราได้เลยนะคะ นักเรียนคุณครูรอตรวจให้อยู่นะคะ เจอกันคลิปหน้า Today I say goodbye สวัสดีค่ะ